กรี๊ดหนักมาก หวานฉ่ำไปอีก พลอยเฌอมาลย์เผยช็อตหวานคู่โต้งทูพี แฟนคลับแห่ยินดี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากในตอนนี้สำหรับพลอยเฌอมาลย์กับแรปเปอร์สุดหล่อโต้งทูพี ที่ก่อนหน้านี้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้วิดวิวทั้งภาพพลอยไปนั่งรอโต้งถึงขอบเวทีคอนเสิร์ตและได้เห็นทั้งสองคนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ ความชัดเจนนี้ได้ถูกตอกย้ำแล้วจากฝ่ายชาย ด้วยการที่โต้งได้ลงภาพคู่กับพลอยในโมเมนต์กอดอย่างหวานซึ้ง ต้องบอกว่าภาพดังกล่าว หลายๆคนเห็นแล้วถึงกับกระหน่ำกดไลค์ให้รัวๆเลยทีเดียว เป็นเรื่องราวดีๆของความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ล่าสุดสาวพลอยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเป็นการตอกย้ำความชัดเจน ความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นอย่างสวยงาม กับภาพของการเดินทางเคียงข้าง คล้องแขนไปด้วยกัน พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า I told the stars about you งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันอยู่รัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ